ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาอยู่กับแขก VIP เป๋นต่อเชียงใหม่ครับ ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมและทีมงานอ้ายเสมลุงชัยและกลุ่มอินฟลูนะครับ เชียงใหม่นะครับ ทำหน้าที่เป๋นสะพานบุญเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีหลายๆ ท่านตี้ยังบ่ได้กล่าวถึง ตี้ได้นำของมาร่วมบริจาคหื้อผู้ประสบภัยนะครับ จังหวัดเชียงราย จุดตี้ผมจะนำไปส่งมอบก็คืออำเภอเทิง
ครับผม อำเภอเทิง
อำเภอเทิงตี้ได้รับผลกระทบนะครับ ช่วงแรกๆ
เป็นอย่างมาก
เป็นอย่างมาก ช่วงแรกๆ น้ำขึ้นน้ำท่วมสูงนะครับ ผู้คนหรือว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปบ่ถึงเนาะ บ่ถึงจุด แต่ช่วงนี้นะครับ ข่าวหรือว่าทางนู้นเปิ้นแจ้งมาก็คือข่าวน้ำเริ่มลดแล้ว น้ำเริ่มลดแล้วก็ถือว่าเป๋นโอกาสตี้ดี
เป็นโอกาสที่ดี
ครับ เขาจะได้เข้าไปถึง
ครับ
ไปส่งมอบกำมือเปิ้นเนาะ ไปหื้อกำลังใจ๋
ดีเลยครับ
ครับ ไปหื้อกำลังใจ๋เปิ้นตวยเนาะ ไปหื้อกำลังใจ๋เจ้าหน้าที่ของรัฐตวย ครับ ถึงมันบ่นักเนาะ ถึงมันบ่ได้นักหนา ข้าวของนะครับ ถึงว่ามันบ่ใจ้ข้าวของตี้นักเนาะ เฮาก็เต็มใจ๋
ครับมาด้วยใจบริสุทธิ์
อยากจะมอบ มาด้วยใจ๋บริสุทธิ์ครับ นี่ปี้น้องจาวเจียงใหม่เนอะ
ครับผม
ตี้ส่งมอบหื้อ มา เฮาไปดูข้าวของนี่
โอ้ หนักขนาดน้อย
ครับ ดูฮะ ข้าวของ อันนี้ก็จะเป๋นหมอนเนอะ อันนี้ก็ธวัชเมืองเถินเลย นี่ มากับครอบครัวส่งมอบหื้อนะครับ แล้วก็มีแหมหลายๆ ท่านเนี่ย ธวัชเมืองเถินก็มอบหมอนมาหื้อเป๋นหลายสิบใบครับ แล้วก็ยังมีเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้า
รองเท้านะครับ
รองเท้ามาสำหรับใผหรือว่าผู้ประสบภัยอะครับ รับประกันอยู่แล้วว่าเสื้อผ้าเนี่ยตึงใจ๊บ่ได้แน่นอน
ครับผม
น้ำบ่อตึงบ่ได้ใจ๊แน่นอนเนาะ มันจะขุ่นโน่ๆ อะ น้ำบงน้ำบ่อนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นมาม่า เป๋นขนมปัง อันนี้ก็ของอ้ายไปต่อเปิ้นเนาะ มามงมาม่า นม กิ๋นง่าย
กิ๋นง่าย มันตักใส่น้ำ ครับ ใส่ก็กิ๋นได้ โอ้โห นักเนาะ
ครับ แล้วก็ยังมีผู้ประสงค์ตี้บ่ออกนามก็มีนักขนาดเลย ก็ได้มาส่งมอบสินค้า เอ้ย บ่ใจ้ ได้มาส่งมอบข้าวสารอาหารแห้งนะครับ เพื่อจะเข้าไปร่วมบริจาค แต่น้ำดื่มนี่ของเต๋อเนอะ
เต๋อตำยำระเบิด
ครับผม เต๋อตำยำระเบิด
พ่อค้าปากหมาแต่ใจดี
โอ้โห อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ครับ
ผ่อคนเนอะ จะไปผ่อตี้บุคลิกภายนอก หื้อผ่อตังในเนอะ ผมจะบอกหื้อเลย เต๋อตำยำระเบิดครับ ลงคลิปไปบ่ถึง 2 นาที ลงโพสต์บ่ถึง 2 นาที น้ำมา 100 แพ็ค นี่ฮะ เยอะแยะนักขนาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมและทีมงานอ้ายเสมลุงชัยนะครับ รวมกับน้องๆ พันธมิตรนะครับ จะทำหน้าที่เป๋นสะพานบุญ เพื่อนำสิ่งของนะครับ เข้าไปมอบหื้อกับผู้ประสบภัยเนาะ แต่สำหรับ วันอังคารตี้ 27 นี้ อ้ายเป๋นต่อเปิ้นก็บ่ได้ไปกับเฮานะครับ
ส่งก๋ำลังใจ๋ไป
อ้ายเป๋นต่อ
ครับ
เปิ้นบ่ได้ไปกับเฮานะครับ
ครับ ต้องขออภัยตวยครับ
ส่งก๋ำลังใจ๋ไปหื้ออย่างเดียว
ครับผม
เดี๋ยวผม ทีมงานอ้ายเสมและลุงชัย และก็กลุ่มน้องๆ นะครับ
ครับ
จะทำหน้าที่เป๋นสะพานบุญส่งมอบนะครับ โอเคครับผม
รับรอง
ปะกั๋นใหม่
รับรองถึงมือแน่นอนครับ
รับรองถึงมือแน่นอนเนอะ
ครับ เดี๋ยวลุงชัยถ้าขาดน้ำมันหล่อลื่น ขอ
แม่น แม่น แม่นครับ
ขอตั๋วไปซื้อน้ำมันหล่อลื่นมาหื้อลุงชัยกิ๋นก่อน เพราะว่ารู้สึกเสียงจะแหบเนาะ
โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้บุญกั๋นทั่วหน้าทั่วต๋าเนอะ เดี๋ยวผม อ้ายเสม ลุงชัย และอ้ายเป๋นต่อ จะเอาบุญมาฝาก
ครับผม
FC ทุกท่าน ครับ
ปลอดภัยนะครับ และขอให้ฟื้นฟูกลับมาอยู่ในสภาพเดิมเร็วๆ ครับผม นะครับ
ครับ
แม่นครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้เนาะ
ขอบคุณครับ
จากลาไปก่อนครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ